ปารีณาฟาดหนูเล็กก่าก๊าดูข่าวให้ครบก่อนวิจารณ์บิ๊กป้อม จากกรณีที่นักแสดงตลกอารมณ์ดีอย่างหนูเล็กก่าก๊าหรือหนูเล็กก่อนบ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นฟาดเดือดถึงบิ๊กป้อมหลังตอบคำถามสื่อปมกราดยิงจังหวัดหนองบัวลำพูจนมีผู้เสียชีวิต 38 รายล่าสุดค่ะเอปารีณาก็ไม่รอช้าออกมาฟาดกับหนูเล็ก เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2565 นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้มีการแชร์ข้อความผ่าน Facebook ปารีณาไกรคุปต์ถึงดารานักแสดงตลกหนูเล็กก่าก๊าแนะให้ดูข่าวให้ครบถ้วนก่อนแสดงความคิดเห็นเหตุกราดยิงหนองบัวลำพูอย่าตัดตอนคำพูดบิ๊กป้อมอาจเป็นการละเมิดโดยเธอก็ได้เขียนข้อความร่ายยาวโดยระบุว่าถึงหนูเล็กก่าก๊าเมื่อหนูเล็กก่ากานักแสดงตลกที่พักหลังพวกเราไม่ค่อยได้เห็นหน้าออกมาแสดงความคิดเห็นให้ภาครัฐจัดการเรื่องยาบ้าและยาเสพติดอย่างจริงจังพร้อมประณามพลเอกประวิตรอย่างรุนแรงโดยตัดตอนคำพูดลุงป้อมเพียงบางส่วนว่าจะให้ทำยังไงอ่ะก็คนมันติดยาเพื่อนำมาประณามขับไล่โดยกล่าวว่าทำอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออกก็ออกไปไม่ควรอยู่ คำพูดดังกล่าวของพลเอกประวิตรเป็นการตอบคำถามเมื่อนักข่าวถามตำรวจถูกไล่ออกเพราะติดยาพลเอกประวิตรจึงตอบว่าคนมันติดยาจะให้ทำอย่างไรปรากฏบนคลิปไทยรัฐที่โพสต์ก่อนหน้านี้ชัดเจนว่าสาเหตุของการกราดยิงเกิดจากความเครียดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกไล่ออกเพราะติดยาส่วนการติดยาของอดีตตำรวจผู้ก่อเหตุติดมาตั้งแต่สมัยมัธยมซึ่งตอนนั้นลุงตู่ลุงป้อมยังรับราชการอยู่ที่กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ส่วนตอนที่อดีตตำรวจผู้ก่อเหตุเข้ารับราชการปี 2555 ตอนนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตำรวจที่ติดยาก็ต้องออกจากราชการอยู่แล้วทำอะไรไม่ได้หรอกจะให้รับราชการเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดออกไปยิงคนไม่ได้พลเอกประวิตรกล่าวไว้เข้าใจส่วนผู้ก่อเหตุเลือกยิงศูนย์เด็กเล็กที่อบต.นั้นชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุได้ไปขอให้นายกอบต.ให้ความช่วยเหลือแต่ถูกปฏิเสธจึงเกิดความแค้นฝากหนูเล็กดูข่าวให้ครบถ้วนก่อนแสดงความคิดเห็นที่อาจเป็นการละเมิดจนอาจทำให้ดาราตลกไม่ตลกแต่เข้าใจเมื่อดาราส่วนใหญ่อายุมากขึ้นงานน้อยลงค่าใช้จ่ายเท่าเดิมต้องดูแลลูกไม่พอต้องดูแลสามีด้วยอาจไม่มีเวลาดูข่าว อีกทั้งยังมีดราม่าอาศัยอยู่กับชาวเกาะที่หนูเล็กเคลียร์ไปแต่ยังไม่ชัดต้องให้กำลังใจหนูเล็กเป็นผู้หญิงเก่งสู้ๆเพียงหาเวลาติดตามข่าวสารบ้านเมืองด้วยปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาเรื้อรังที่ทุกรัฐบาลพยายามแก้ไขโดยอดีตทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกปรากฏว่ามีการวิสามัญหรือผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดถูกฆ่าจำนวนมากเป็นการแก้ปัญหาแบบง่ายๆไม่เป็นสากลยิงแต่พ่อค้าตัวเล็กๆต่างกับปัจจุบันโดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่มีผบ.ตร.คนใหม่คือบิ๊กเด่นวันเดียวจับกุมพ่อค้ายาที่ชัยภูมิ 200 รายจับลูกเขยสวและคนสนิทข้อหายาเสพติดฟอกเงินพ่อค้ารายเล็กรายใหญ่จับหมดและมีการจับกุมพ่อค้ายาทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง ยากมากเพราะการจับกุมต้องมีพยานหลักฐาน ต่างกับการยิงทิ้งง่ายๆ จึงขอส่งกำลังใจให้ลุงตู่ลุงป้อมบิ๊กเด่นในการกวาดล้างยาเสพติด ซึ่งนี่นะคะก็เป็นข้อความจากคุณเอ๋ปารีณาที่มีการเขียนถึงหนูเล็ก ส่วนทางด้านหนูเล็กก่าก๊าก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวตอบโต้ คงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าจะมีการออกมาชี้แจงเพิ่มเติมหรือไม่
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ